พ่อคำผีขี่ช้างมาบอกเลข โปรดใช้วิจารณญาณในการ
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับผม ยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของผู้เฒ่าพารวย พ่อไสวพารวยครับ FC ครับผม เอาวันนี้มาตามพ่อคำคนดังครับ งวดที่ผ่านมา 165 เม็ดเดียวครับ FC งวดก่อนนี่ก็แห่งว่าเม็ดเดียวนะครับ สองงวดสามงวดติดกันมานี่เม็ดเดียวมาตลอดครับ FC ครับผม แนวทางของพ่อคำนะครับเนาะ ต่องวดเพิ่นฝันว่าผีขี่ช้างมาหาเอาของมาให้ แล้วก็บอกเลขเอาไว้ครับ FC ครับผมนะครับเนาะ ส่วนเพิ่นสิฝันเพิ่มเติมอีหยังบ่ ไปฟังพ่อคำเพิ่นสิเว้าสู่ฟังเด้อครับเด้อ ก่อนสิเข้าไปชมคลิปของพ่อคำ FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ทางช่องเป็นสื่อกลาง เสนอไว้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับ มักกะจัด ขัดกะผ่าน คันมักคันชอบกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางทีมงานของผู้เฒ่าพารวย พ่อไสวพารวยนะครับ FC ผม ขอกำลังแรงใจจาก FC ทุกท่านทุกคนครับ มื้อนี้เนาะครับเนาะ พ้อกันวันที่ 12 กันยายน 2568 โค้งสุดท้ายฟันธงเลยครับ FC ครับผม ไปฟังพ่อคำเพิ่นสิเว้าสู่ฟังเลยครับเด้อ ฟังกันแบบสดๆ ครับ FC ครับ กำลังถ่ายอยู่พอดีครับ FC ครับผม โอ้ อยู่ใกล้น้ำตก เสียงน้ำไหลจากจากอยู่ครับ FC ครับผม นะ เทิงฝนเทิงน้ำ เอ้า คือมาตากแดดแท้ล่ะ เอ๊ะ มอง เอ้า เอ๊ะ พูดแล้ว ฮ่มพุ่นละ มันนี่มันเสียงน้ำตกดัง เออ ใกล้น้ำ เออ ว่าสิไปเถียงนาพุ่นละ เอ้ย ยังได้ไปฮอดบ้านแล้วว่า ออกไปนะเมื่อกี้นี้ว่าซั่นว่า เออ เออ เออ
บอกให้นำหาฮอดเฮือนฮอดซาน
พุ่นแล้ว นำหาเฮือนพุ่นแล้ว
ฮะ สุดเลยบ่
ฮะ โอ้ดิ
มืดบ่
มืดดิ
มืดเหรอ
มืดเลย เอ้า บ่มืดดอก เอ้า ไอ้รถ เอามาได้บ่ โอ้ เมียมาหาติ เอาของมาเขามาส่งบ่
บ่ ไปบุแล้ว
เออ จัก
ไปทำงาน
ติ
ทำงาน
โอ้ ไปทำงานแล้ว
ไปทำงาน
ของเพิ่น ของเพิ่น
ของเพิ่น บ่อนของเจ้าของ อ้าว บาดนี้ครับ FC ครับผม ฟังคักๆ เด้อ FC ครับ โอ้ย สัวสิตามหาตัวเจอ
โอ้ ก็บ่ได้เห็น
เอ๊ะ จังได๋ก็พอ
บ่ได้เลข บ่ได้เบอร์ บ่ได้หยังดอก แต่ว่าเกี่ยวตามความฝันเด้อ
โอ้ ความฝัน
เออ เกี่ยวตามความฝัน
ครับผม หวัดดีครับพ่อคำครับผม
อ๋อ สวัสดีครับผม
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีพ่อคำ
คันบ่นั่นอีหลีบ่เห็นกันมักง่ายเด้
บ่เห็น บ่เห็น
ไปทำบุญ
หือ
อยู่บ้าน
ฝันบ่ครับ เฮ้ย
ในความฝัน
ในความฝัน ไปทำบุญอยู่บ้าน
บ้าน
โอ้
บุญเขาสากนะ
เออ
โอ้ ฝัน แต่ว่าคนบ่ได้ไป
ไป ผมก็ไป
โอ้ คนไปอยู่
ไปนอนอยู่พุ้นละ
โอ้ เออ ว่าเลย
โอ้ วังหันสองสามมื้อที่หาบ่เห็นนี่ไปนอนอยู่พุ้นดิ
นอนอยู่พุ้น
โอ้
ว่ามันฝันไป
เออ
บ่
โอ้ ไปทำบุญ บุญข้าวสาก
ครับ เออ
ไปทำบุญทำหยังอยู่ ทั้งบ้าน
เออ
ในคืนก็ได้นอน
โอ้
นอนบัด
คืนบุญข้าวสาก
นอนก็มีช้าง
หือ
ช้างกับงู ไปนำกัน สิไปฮับเอาผม ย้านผมบ่มา
โอ้ แม่บ้าน
ครับ
ช้างกับงูอยู่พี้บ่
แม่น
นำไปฮับเอาพ่อคำอยู่บ้าน
แม่น
โอ้
ย้านบ่มา
ย้านบ่มา
โอ้ ย้านบ่ขึ้นมาบ้านพี้ ครับ โอ้ เพิ่นไปนำเอาเลย
นอนอยู่ในความฝันเด้นี่
เออ
นอนอยู่ งูไปเกี่ยวเลย
โอ้โธ่
เกี่ยวผม ช้างก็เลยหอบ
เออ
เอาฮวง
เออ
เอาฮวงหอบทั้งผมทั้งงู
โอ้
ปาดโธ่
หอบเอาเลย
เออ
ไปคือจัง มาคือจัง เหินฟ้าอากาศมานี่แหม
เออ ลอยมาเลย
เหาะมาเลยว่าเถาะไป
แม่น
โอ้
เอา
ย่านบ่มา
เออ
ดูอุ้มเลยว่าเถาะไป
เออ ย่านบ่มาแฮงอ่ะ
คันผมไปทางพุ้นนี่ เดี๋ยวมาผมสิบ่มาง่ายเด้
โอ้
คันผมไปอ่ะ
เออ
ไปก็บ่โดนอีหยังเลย แค่มื้อสองมื้อ
โอ้
จังได้นำบัดนี้แหม
เออ จังได้ค่อยไปนำบัดนี้
โอ้
ผมก็ทั้งฮ้ายทั้งด่าให้พุ้น
โอ้ ฮ้ายให้งูกับช้าง
แม่น
โอ้
โอ้
มาอีหยัง
เออ
สิกลับไปอยู่ มาทำบุญหาพ่อ มาใหญ่ข้าวสาก มาเฮ็ด
เออ
ข้าวต้มขนมให้พ่อ
เออ
สิกลับไปอยู่ เป็นห่วงเป็นใยคักแท้ว่าซั่น
โอ้
ผมฮ้ายให้ ฮ้ายให้คือยังฮ้ายให้เมียพุ้นล่ะ
โอ้โห เออ
สูนแฮงตัว
เออ
บัดนี้เลยกลับมา
เออ
กลับมาก็ขี่เหินมาก็เอาผมมาลงนี่เลยนี่
เออ
ลง
ลงหม่องรถอีแต๊ก
โอ้ ลงกันหม่องจอดรถอีแต๊กเด้
แม่น
ปาดโธ่
ว่างแล้วผมก็เดินเข้าเถียงไปเลย
โอ้
เดินเข้าเถียงนาเลย
เออ
บ่สนใจ บ่ได้เว้ากับอิหยังเลย เอาแต่ไผสิไปหยังมาหยัง
โอ้ โอ้ เห็นว่าสูนให้ช้างกับงู
บ่ บ่สนใจ
โอ้ บ่สูนติ
บ่
เห็นซื่อๆ อยู่
คือเขาไปฮับมา
เออ
ยังแต่ผมบ่ทันฮ้ายทันด่าเลย
เออ
บัดนี้มันเป็นจังซี่แล้ว มันสิว่าไง ผมก็สิตีให้คือ
โอ้
95
อัน ให้ว่ามาฮอดแล้วปุ๊บนี่ ก็คิดว่าช้างกับงูนี่ ไปเอามา แต่ว่าบักขากลับนี่ ช้างเกี่ยวเอางูกับพ่อคำนี่ เหาะมาเลย
เหาะมา
มาฮอด
อากาศเลย
เออ เหาะสูงมาเทิงอากาศเลย
แม่น
มาลงตรงทางเข้าเถียงนาเจ้าของนี่ละ
แม่น เอามาลงแล้วผมก็เดินเข้าไปเฮียนผมเลย
เออ
โอ้ ไปแค่บ่กี่มื้อสิฟ้าวฟังหยังติ
เออ คิดฮอดแฮง ย่านบ่มานำเอาซั่นเด้
ภูมิเพิ่นย่านบ่มา เออ ว่าซั่นพี่น้อง อ้าว
อ๋อ
พ่อได้คิดว่า
เอา นี่ก็เอา 95 ไป ผมจะตีให้ มันบ่เห็นเลขเห็นเบอร์อีหยังเนาะ
โอ้
เออ อันนี้คือว่ามันสูงละ เหาะมานี่
เหาะมานี่
เออ
มีงู มีช้าง มีคนเด้อพี่น้อง
เออ
กับ 75 75 ก็มีแล้วก็นั่นผมก็
โอ้ 75 นี่มีแล้วตัวเดียวโคโลต่องวดนะ
ต่องวดคือ 75
เออ บาดนี้คือ
85
759 บ่ สามตัวนี่ แม่นบ่ คือพอคำว่ามันเป็นแค่สองตัวคือเก่า เออ เฮาได้แล้ว 75 นี่ ตั้งแต่ต่องวดน่ะ เห็นว่าย้ำเลยว่าเท่าไหร่ เออ ซ้ำมาย้ำเลย เดี๋ยว
เพราะว่าเขาเจ้าเอาของมาให้เนาะ
เออ เขาเจ้าเอาของมาให้เด้ ต่องวดมานี่ ตัวไหนก็พ่อคำ
95 75
95 กับ 75 เท่านี้
85
85
โอ้
เอาสามตัวนี่ 975 แม่นบ่
95 85
แม่นโล สามตัวนี่ 975 85 95
งูนี่ก็น้ำเจ็ดเดียว
เออ ช้างก็เก้าอยู่แล้วดิ
โอ้โห
พ่อคำก็ห้าอยู่แล้วมันน่ะ
กอดกันรู้
เออ งูเกี่ยวพ่อคำ ช้างเกี่ยวพ่อคำกับงู
เกี่ยวคือกัน
เกี่ยวคือกัน เอางวงนี่นะ เอางวงพัน อุ้มเอามาเลย
อุ้มเหาะมาเลย
เหาะ
จำๆ ไว้ตัวหนึ่ง
ฮะ ตัวไหนพ่อ
51
51
โอ้โห
โอ้โห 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 เอา 51 51
โอ้ 51 51 กับ 57 คือเก่านี่
ตัวเก่านี่แหละ
คล้ายๆ กัน เออ ใกล้เคียงกันมากเลยนี่
เนี่ย
มันสูสีบ่ สิบอกก็บ่บอก
เออ
สิเว้าก็บ่เว้า เรื่องผมมันก็บ่ถือกันเนาะ
เออ
กับงูกับอิหยังย้านเนาะ
โอ้ บ่ถือกัน
เห็นว่าย้านงูว่าทำไม
แทนที่สิเพิ่นสิมาให้มาบอกมาหยัง เจ้าผมมันใจแข็งสู้
โอ้ ย้านอยู่ทางย้าน
ย้านอยู่แห่งใจแข็งสู้ ปล่อยให้งูรัดมาเลย ลอยองค์ลงลงมาเลยว่าเถอะ
เอ้า มันก็ คล้ายๆ กันนี่
เออ
ผู้เพิ่นเอาของมาให้ต่องวดน่ะ
เออ
อีก 75 มื้อสิกลับคืนมาน่ะ
นั่นแล้ว
อันนี้ก็
บ่ได้กลับคืนมา
ฮะ
บ่ได้กลับคืนมาเลย
ที่ อันผู้มาต่องวดบ่ทันได้กลับคืนมา
ยัง
เอ้า แต่นี่นี่กับผู้นี่พ่อก็ไปกลับคืนมานี่
เออ ไปเอากลับคืนมานี่ดิ
เออ
ช้างกับงูนี่ดิ
เออ ช้างกับงูไปฮับกลับคืนมานี่ดิ
เออ
เอาอยู่ดีๆ ก็บ่ได้คือว่าสิไปเด้อ บุญข้าวสากก็ได้
เออ
เนาะ
แม่น
ก็ได้เดินทางไปแล้ว
แม่น
แต่ว่าตัวเก่าก็สูสีเด้อ ตัวเก่าเด้อ
ตัวเก่าเท่าใดพ่อ
ตัวเก่าออกว่ามา
56 นี่
เอา
นี่เด้ 95 59 นี่เด้
สามรอบติดไปนั่นบ่พ่อ
เออ
บ่แน่เด้อ
เออ บ่แน่เด้อว่าติ
แต่วนๆ อยู่นะ พันกันระบอมอยู่หั่นเจ้ ที่แน่พ่อค่ำก็หาอยู่แล้วเนาะ
เออ พ่อค่ำก็หา งูเพิ่นก็เอิ้นว่าเจ็ดอยู่แล้ว ช้างก็เป็นเก้าอยู่แล้วเนาะ
งูก็เกี่ยวไว้
เออ งูก็เกี่ยวไว้ มันฮัดติดกันอ่อนตอนไว้ทั้งสามแหม
ช้างเกี่ยวรัด
เออ
เหาะเลยบาดนี้
เหาะเลย ช้างอยู่ทางหลัง ช้างอยู่ทางหลังติ
โอ้ย
ก็ไปบ้านเก่าพุ่นล่ะ แต่ว่า
โอ้ ไปบ้านเก่า
แต่ว่าวิ่งไปฮับผมกลับขึ้นมาน่ะ
เออ
งูกับช้าง
อ่า
โดยมากก็ในสติของผม นอนอยู่หน้านี่สิมีแต่งูกับช้างเลย ผมครอบคลุมหรือครอบคลุมผม
โอ้
โอ้ เท่านั้น
อยู่บริเวณ
เออ มีงูมีช้างเท่านั้น
แม่น
อืม
แนวอื่นบ่มี
โอ้ พ่อค่ำก็เลยว่ามันไปบ้านเก่า ตัวเก่าอาจจะยัง
เออ
เออ 95 65 หันหัวลงเลยดิ เนาะ เอาหัวลงไว้ หันลงไว้
ผมก็บอกไว้เฉยๆ ดอก
เออ
ถ้าเกิดมันลอยออกมาวันเดียว โอ้ย
เออ
โอ้โห โตสังกาอยู่
เออ เออ เออ
โทษ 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 โทษ
95 65
สองงวด สามงวดซ้อนก็มีแล้ว
กลับหัวแล้วพี่น้องเอ้ย 95 65
เออ ครับ เป็นตัวเก่า พ่อค่ำว่า มันก็มันมีสิทธิ์ได้อยู่ เพราะว่ามันมี 95 อยู่เนาะ เออ
นี่แหละตามความฝันของผม
ครับผม
ในวันนั้นศีลที่ออกพรรษา
เออ
ไปทำบุญ
บุญข้าวสากว่าหั่นติ
เออ
แม่น วันอื่นนี่ ผมฝันผมสิบ่เอาเขามาเกี่ยวเลย
โอ้
บ่มีผลประโยชน์อีหยัง
เออ
พิจารณา
เอาแต่วันศีลวันที่มันเป็นนั่นอย่างดี
ครับ
โอ้ มันมานอนติว่า
มันนำหาผม
เด้ โอ้ เอา บ่แม่นนี่บ่นำหาจนนั้น เออ
ลูกศิษย์
ลูกศิษย์
ลูกศิษย์ เออ
เอา
เอา พ่อคำ จับไปเนี่ย
เอา เออ ประมาณนี้เนาะ
ครับผม
จะได้สามตัวก็ตัดเอาด้วยนี่ละ
เออ สามตัวก็อยู่ในนี้ แคป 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 แคปไว้ครับ เอฟซีครับผม
นี่ผมเอา เว้าตามความฝันได้เนี่ย
ครับ ครับ
ผมบ่ได้คิดโฆษณา คือเขาขายยาขาย
เออ
โทรทัศน์
เออ
คือฝัน
บ่ฝันกับผม คือบ่ฝันไปเลย
เออ
บ่พื้นฝันมันฝันคู่มื้อนั่นล่ะ
เออ
คนเฮานี่
เป็นไปบ่ได้ที่บ่ฝันว่าดิ
จังพอไหว
เออ
จังให้แห้งงูนี่
ครับ
ผม
นอนหลับก็ต้องฝันล่ะ
เออ
ทุกคืนพอ
เออ จักสิเป็นจริงบ่เป็นจริง
เออ
ครับผม
อ้าว เอฟซีครับผม อันนี้คือ
เอาพี่น้อง
ครับผม
เนาะ
เป็นแนวทางเด้อครับเด้อ
เป็นแนวทาง
ครับ
เป็นความฝันของคุณพ่อเพิ่น
ครับ
เนาะ 95 75 75 พี่น้อง
ครับผม
หรือจะว่า 958 เมื่อละ
เออ
ก็บ่แน่บ่นอน
แม่น
ติดห้าเพิ่นว่า
เออ
แต่ความฝันก็งูเกี่ยวกันล้อมมาละ
เออ เนาะ งูเจ้าเพิ่น งูเจ้าเพิ่น บัดนี้ช้างอุ้มเอาทั้งงูทั้งคน ช้างละพาเหาะมา นะครับเนาะ อาจจะเป็นบนเป็นล่างนะครับเด้อ เอฟซีครับผม อ้าว
นี่ก็พูดด้วยความฝัน
ครับผม
เพิ่นบอกมาเป็นตัวดงๆ คือ
งวด
ทุกงวดที่ผ่านมานี่ก็
เออ
บอกตัวเดียวล้นๆ เลย
เออ ความฝันมันได้แปลจักหน่อยเนาะพ่อเนาะ
อันนี้เป็นความฝัน
ครับผม โชคๆ มันๆ ร่ำๆ รวยๆ เด้อ เอฟซีครับผม ครับผม
ปังๆ ทุกท่านครับ
ครับ เสียง
คือแต่สิอยากเว้า คือแต่สิอยากกันตั๋วพี่ตั๋วน้องไป เออ บ่แม่น
เออ
เอาความจริงไปโลด
ครับผม คือต่องวดนี่ พ่อคำนี่ฝันว่าขี่ช้างไปส่งเพิ่น เพิ่นบอกว่าอีก 75 มื้อสิกลับมา นะครับเนาะ บัดนี้พ่อคำก็เลยบ่ได้นอนอยู่นี่ เลยมีมื้อนั้นเป็นงานบุญ ก็เลยได้ไปบ้านเก่า กลับไปบ้านเก่าครับอีกทีครับผม ไปฝันอยู่บ้านเก่า ช้างกับงูนำไปเอา นะครับนะ ฟังกันว่าช้างกับงูนำไปเอา งูเห็นงูฟ้าวไปเกี่ยวทันทีเลย ย่านบ่กลับ ช้างเห็นปุ๊บก็กอดเอาทั้งงูทั้งพ่อคำ เอางวงล่ะครับ พันเอาเกี่ยวเอา บ่ได้ถามอีหน้าค่ายลมเลย เหาะมาเลยครับอีกทีครับผม
ฟ้าวมาเลย ก็คันถามก็คือผมสิหนีไป
โอ้
หนีไปบ่เห็นส้นเห็นเงียนผม
ครับผม เออ ช้างฟ้าย่านหนีก็เลยพาเหาะมาเลย เอามาปล่อยลงทางเขาเถียงนา
โอ้
ลงแล้วก็ย่างเขาเถียงนาเจ้าของ อันนั้นคือกลับมานะครับเด้อ อาจสิ 7557 อาจสิเป็นตัวกลับก็ได้นะครับเนาะ
กลับขึ้นมาแล้ว
เออ กลับขึ้นมาแล้ว
มีรถมอเตอร์ไซค์จอดอยู่ หนทาง
โอ้
ช้างเตะออก
โอ้ ช้างเตะออกเลย
เตะออกเลย มาขวาง
โอ้ ขวางทาง
เกะกะทางอิหยังว่าซั่น
โอ้
เตะออก
โอ้
จากรถมอเตอร์ไซค์ผู้ใด เป็นรถมอเตอร์ไซค์แท้ล่ะ
โอ้ เตะออกจากข้างทางเลย
เตะออกเลย
โอ้โธ่ ครับ
คักกว่านั้นล่ะ
เออ คักปานนั้นล่ะนะครับเนาะ บ่ให้มีหยังขวางทางเลย ปล่อยลงแล้วก็ งูไปจังได๋ พ่อถามเนี่ยบัดงู
จะเกี่ยวผม ฟ้าวก็ไปเกี่ยวผมแล้วก็ช้างก็ฟ้าวเดินไปก็เอาฮวงกอด อุ้มมาเลย มาแล้วคือจัง มาก็คือแบบผมว่าน่ะ เหาะมาถึงอากาศ
เหาะมาเลย
มาเลย
เหาะ เหาะ
จักมาแบบอีท่าใด
ให้
จนมาฮอดพี้ล่ะ
โอ้ มีความรู้สึกว่าเหาะ
แม่น
เออ เหาะมาฮอดลงปั๊บ บัดลงปั๊บนี่งูไปนำพ่อบ่
บ่
งูกับช้าง
พอลงปั๊บผมก็เดินเข้าเฮือนผมเลย
ก็บ่เห็นงูนำตัวอีกแล้ว
ก็บ่นำ ช้างก็บ่นำ
โอ้
ผมเดินเข้าไปเฮือนผมเลย
สวยเลยเตี้ย
เฮือนผม แล้วก็งูกับช้างจักสิไปทางใด
หายไปเลย
ก็มีความรู้สึกว่าย่างเข้าเถียงนาเจ้าของ
แม่น
คือกลับมาแล้ว
กลับมาแล้ว
เขาไปนอนอยู่สบาย
เออ 75 นี่กลับมาแล้ว
บ่ฝันบ่อีหยังเลย ไปนอนแล้วก็คือบ่ฝันบ่อีหยัง แต่ว่าทำที่จริงโตของคนอยู่พุ่นล่ะ
โอ้ โตจริงของพ่อคำนี่อยู่พุ่น
อยู่บ้าน อยู่บ้าน
เออ อยู่บ้านเก่า
แม่น
ฟังคักๆ เด้อครับ เอฟซีครับผม อันนี้คือความฝัน หรือว่าสู่สองงวดมานี่ได้ตีเอา แต่ว่างวดแรกบ่ได้ตียาก โตเดียว เม็ดเดียว แขนบ่แขนครับพี่ผม แต่ว่างวดที่แล้วตีเอาก็ได้เด้อ 165 เห็นบ่ล่ะ สองตัว 5665 งวดนี้ 75 มาแต่คลิปแรกนะครับเนาะ
ก็ต่องวด
65 ก็ต่องวดคือกัน
งวดนี้ผมก็ว่า 100 เปอร์เซ็นต์เลย ก็แต่ว่าก็สิโทษกัน
เออ ครับ แม่นแม่น
75
เออ
เนี่ยผมก็บ่ได้ไปนั่งอยู่อันนั้นหม่องเขาหมุนนั่น
เออ
ออกเลขเนาะ
เออ แม่นแม่นแม่น บ่ได้ไปนั่งอยู่กองสลาก
แม่น
เออ นะ นี่ความฝัน มันสิไปตรงกันนะครับ ความฝันนี่ไปตรงกันกับเพิ่นสิหยิบออกมา ถ้าเบิ่งว่าสิคักบ่คัก บัดเพิ่นหยิบออกมาพุ่นล่ะครับ เอฟซีครับ เอา โอ้ เพิ่นมาเฮ็ดนั่นติ
เพิ่นมาทกปลา
ทกปลา <laughs> บ่แม่นซิดปลา ทกปลาติ เออ แต่บ้านเอิ้นว่าทกปลาครับพี่
หากินติ
หากิน หาอยู่หากิน โอ้ ดี
เอ้ย เหยียบบ่พอ
เออ เกือบบ่พอ แล่นเข้าไปในบ้านพุ้นแล้ว ย่านบ่พอ เอาขี่รถออกไปเมื่อกี้นี้ ว่าซั่นว่า ฟ้าวนำมาซั่นตั๊ว เออ เอาเสียงรถอยู่ข้างพุ้นดอก ใครอยู่เพิ่นบ่เคยเที่ยวข้างนี้ ฝันเท่านั้นเลยบ่พ่อคัน
เท่านี้เลย ผมเอาแค่วันเดียวเลย
เออ เอาแค่วันที่มันจะๆ นี่แล้วได้เหาะนี่
แม่น
อย่าลืมนะครับ ได้เหาะมาครับ เอฟซีครับผม เหาะมานี่ก็สิ
กันจำบ้างที่แก้ความฝันนี่ ไม่ไหวมีกระดาษคาว่าอยู่
เออ บ่เขียนบ่เบิด เออ เอารับรองถืกแน่
ผมเอาความเดียวคือความฝันของผมแค่วันพระ วันศีล
ครับผม
8 ค่ำ 15 ค่ำ
สิเอาแต่สองมื้อนี้
โดนก็โดน เข้าก็เข้า บ่เข้าก็ผมขอโทษด้วยครับเด้อ
เอา ก็เป็นแต่ความฝันเนาะครับเนาะ เพราะว่าเฮาก็บ่ฮู้คือกัน คือพ่อคำเพิ่นว่าล่ะ เพิ่นก็บ่ได้ไปนั่งฝันอยู่กองสลาก เพิ่นก็ฝันอยู่บ้านเพิ่นพี้เนาะ
พ่อมั่นใจตัวใดครับ
75
ฮะ ตัวต่องวดเลยนี่
ตัวที่แรกเขาบอกไว้เลย
75
75
แม่น
โอ้ เพราะว่าตัวนี้ได้ยินเป็นโตเลย ได้ยินเป็นเสียงมาเลย
โอ้
ได้ยินกับหูเลยเนาะ ที่เขาเจ้าบอกมามื้อนั้นเนาะพ่อเนาะ
แม่น
โอ้โธ่ เอา กระซิบมาแล้วพี่น้อง
ครับ เม็ดเดียว
ใครงบน้อย เหมือนงวดที่ผ่านมา
ครับ
เลื่อยไม้เม็ดละ 65
เออ ฟังเอาคัก
ออก 56 พี่น้อง
เออ
ตัวนี้คือกัน อีก 75 มื้อสิกลับคืน
เออ
แต่ว่างวดนี้กลับคืนมา เวลาช่วงกลับมาน่ะ มีทั้งงูทั้งช้าง
เออ
พันโต
แม่น
เหาะมา
เออ
พิจารณาเอาพี่น้อง
เพิ่นอาจสิบอกในๆ ว่าเป็นบนเป็นล่าง
เออ
สังเกตคำเว้าเอาเด้อครับเด้อ เพราะว่าได้เหาะมาเนี่ย มันบ่แม่นธรรมดาเด้ครับ เอฟซีครับผม
เป็นโตเป็นนั่นก็พอสิได้เว้านะ อันนี้เพียงแต่ว่าแค่ความฝัน
เออ
เอา 75 เด้อพี่น้องเด้อ 75 เด้อ พ่อคำผม
ครับผม
เด้อ 75
75 เม็ดเดียว
คือครับผม
อ้าว ครับผม นะ อ้าว ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่างว่าขอบบุญขอบคุณพ่อคำนะครับเนาะ ที่มาให้แนวทางกับ FC ทุกท่านทุกคนเอาไว้ครับ FC ครับผม
ครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ
ครับ ขอบคุณหลายครับพ่อคำครับผม
สวัสดีครับผม อ้าว ตามนั่นละพี่น้องเนาะ พ่อคำครับผม เดี๋ยวหน้าเอา
ครับ
เลข
นะ
นี่บ่หลายดอก
ครับ อ่ะ สรุปตัวเลขให้กับ FC ทุกท่านทุกคนครับผม แนวทางของพ่อคำ มักคักๆ คือ 75 ตัวความฝันตัวแรกนะครับเด้อ แต่ว่าได้กลับมาเลยครับ FC ครับผม ฟังคักๆ ว่าช้างกับงูไปตามกลับมานะครับเนาะ ช้างกับงูไปตามกลับมา เหาะมาด้วยครับ FC ครับ ไม่ได้เดินมาครับ FC ครับ เอา ครับผม เอา สุขๆ มันๆ ร่ำๆ รวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีครับ คำว่าเศรษฐีจงเป็นของ FC ทุกท่านทุกคนครับผม สวัสดีครับ